อันนี้ชิมน้ำพริกไปนานะครับ
อร่อย
เอาไหม
แม่คะ เมื่อกี้3กระปุกนะเหลือ300
อันนี้จิ้มไปเลยหมดเรื่อง
ถ้าทางสาวๆตรงนี้ชอบน้ำพริก
ชิมน้ำพริกไปนากันนะครับตอนนี้ ทุกคนอร่อยมาก ใคร โอ้ <laughs> รีบกิน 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 อร่อยไหมอร่อยไหมเยี่ยมอร่อย
เดี๋ยวต้องทำให้ไม่งั้นเขาใส่มากมันเผ็ดจัด
คนไหนคนไหนคนไหน
คนไหนคนไหน
คนไหนคนไหนบอกมา
คนนู้น
โอ้ยแม่หมดเลย
อุ้ย เอาใหม่
แล้วไม่ได้อะไรเลย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชิม
ไหม
<laughs>
เงียบแล้วก็มีเสียง
เยี่ยม ถ้าเผ็ดน้ำอยู่ในนะคะ
นี่น้องๆเขากำลังชิมน้ำพริกไปนากับแม่โสภากันนะครับชิมจากมือเลยเขาตำกันก็ พริกไปนาแม่โสภาน้องจากมหิดลนะครับใครชอบกิจกรรมแบบนี้นะครับก็มาที่ ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณของเราได้เลยนะครับนี่ เรียกว่าตำเองชิมเองทำกับมือคุณแม่โสภาส่งให้กับมือเลย ดูแบบน้องๆชอบแล้วดูนะชอบ น้องๆเขาจะไม่ ได้ยินนะครับเราก็ ครับผม
ยืนไหนให้ก่อน
ชิมยัง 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 แม่ให้น้องนี่ด้วยนะนี่คนนี้ด้วยคนนี้ด้วยหลายคน อ๋ออันนี้เบิ้ลอันนี้เบิ้ลคนนี้เบิ้ลคนนี้เบิ้ล ชอบใจชอบใจ ใครอีกใครอีกครับ ทางนี้ด้วยแม่ทางนี้ด้วยน้องนี้ด้วยมาทางนี้ด้วย นะฮะ ลองชิมดู อร่อยไหมอร่อยนะอร่อยนะอร่อยนะครับ ลองอร่อยนะครับ นะฮะ กิจกรรมแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมกับวิถีของชุมชนครับ ที่นี่เราเปิดการท่องเที่ยวโดยชุมชนนะครับ ได้มาตรฐานท่องเที่ยวไทยนะครับ แล้วก็มีโฮมสเตย์มีบ้านพักริมแม่น้ำสุพรรณบุรีด้วยนะครับ ก็ อยากให้มา ท่องเที่ยวกันนะครับ กติกาคือดูเข้าในเพจที่ว่าเพจชื่อว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ กติกาคือชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยว คนเดียวก็เที่ยวได้มาเลยนะ นี่น้องอีกกลุ่มนี้เขากำลังทำนี่ กลุ่มนี้เขากำลังทำธูป อันนี้ทำธูปใช่ไหมพี่แม่นะ
จ้ะทำธูปสมุนไพรหลากสีประจำวันเกิดจ้ะ
ธูปกำยา สีประจำวันเกิดกันอยู่ กันยานะครับ ก็มีกิจกรรมที่นี่จริง ๆ แล้วมีเยอะนะครับ ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะครับ ประมาณ 20 กว่าอย่างวันนี้เดี๋ยวไปดูอีกฐานหนึ่งนะน้องก็กำลังลงมือทำอันนี้กันอยู่ ขนมทองพับพัดถิ่นนี่ดูลงมือทำกันเองเลย นี่ความสนุกสนานเลยนะครับ นี่
สนุกมากคนนี้สนุกจริงๆโอ้โห
นี่นะครับ
นี่ บอยเห็นดีใจ
น้อง น้องเขาจะไม่ได้ยินนะครับเนาะ
น้องบอย
น้องจากมามหิดลก็ที่นี่ก็มาเรียนรู้ได้นะครับ
หลานบอย
เราให้โอกาสกับคนทุกเพศทุกวัยนะครับ ของทุกคนที่สนใจนะครับ ก็อย่างที่บอกว่านะครับ
อ๋ออาจารย์ไหนเราจะทำอาจารย์มาสิคะ
มาเลยนะมาสัมผัสกันวิถีของชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีเรา นะครับ อยู่อำเภอบางปะมานะครับ
อาจารย์กินน้ำชาเย็นๆนะน้ำชาร้อนๆนะอร่อย กาแฟก็ได้เช้าๆนั่ง
อันนี้พี่รักนี่เขาทำเรียนรู้อะไรกันนะ
ขนมทองพับพัดถิ่นจ้า
ใครที่สนใจก็ให้มาที่ไหนนะ
จ้า สนใจได้มาเลยค่ะที่บ้านสวนแผ่นดินแม่ค่ะ
ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะ
ค่ะสุพรรณบ้านเรานะคะ
จ้าให้มาที่จ้า
เชิญเลยจ้า
นี่เก็บตกดูคร่าวๆก่อนนะครับ
อาจารย์
วันนี้น้องๆเข้ามาเรียนรู้หมด 3 ฐานด้วยกัน
พับไม่ทันแล้วค่ะม้วนอย่างเดียว ขยุ่มค่ะ
เยี่ยมนะครับโอเคครับ
น้องว่ากินง่ายค่ะ กินง่ายค่ะ
เปลี่ยนชื่อใหม่ค่ะ
น้องขยุ่ม
ขนมทองขยุ่ม
ขนมทองขยุ่ม
ทองพับที่นี่มันมีทั้งสองอย่างนะครับ แบบทองพับ
ตาไก่คนเดียว
สดนะครับ ทองพับสดกับกรอบๆนะครับก็นั่นได้ที
แสดงว่าไม่แข็งแรง แสดงว่าแก่แล้ว
ดูได้นะครับว่าสนุกสนานขนาดไหนนะครับ
อายุ 20 แล้วคุยได้ ไม่เป็นไร
นี่ก็อาจารย์ก็ลงมือเองได้เองนะครับ
นี่อาจารย์ลงมือ อาจารย์เอางาไหมใส่งากินนี่ใส่งาค่ะ
ครับสนใจก็ประสานติดต่อมานะครับที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีจ้าไปแล้วนะทุกคน
นี่ค่ะ ไม่ต้องเกรงใจค่ะอาจารย์
เจอที่บ้านแหลมนะสวัสดีจ้า